สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้ไปทำภารกิจนี้ให้กับป้าดานะคะ พอดีแกเห็นนะคะแม่พีไปส่งข้าวให้กับน้องสาวแกก็เลย โอ้พอดีแกกลัวอะไร ไม่พอกินเนาะไม่ถึงข้าวใหม่เขาเรียกว่า กลัวยังไม่ทันเกี่ยวเนาะก็เลยเป็นห่วงลูกๆนะคะ ก็เลย ขอซื้อกับแม่พีด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปส่งให้แม่ดานะคะ ตอนนี้ก็แม่ดาก็เห็นเมื่อวานเนาะก็ถึงจำปาดงเรียบร้อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะถึงแม่ดาไม่อยู่แต่เราก็จะไปส่งที่บ้านนะคะให้ กกอกกกตูมก็อยู่ที่2 กิโลนะคะ ก็ถือว่า ไม่ไกลนะ เพราะว่าเราเที่ยวกันประจำ แต่สำหรับ คนที่ไม่ชินเส้นทางก็อาจจะไกลหน่อยนะประมาณเนี้ยนะ ก็ทางก็จะมีแต่ป่านะคะ ข้างทางสองข้างทาง ไปกันค่ะทุกคน มาถึงหน้าโรงเรียนก็โล่งหน่อย อ๋อด้านหน้าฝนตกหรือเปล่านะ มีควัน หมอกขึ้นด้วยทุกคน เห็นว่าเห็ดละโงกออกนะทุกคน ไม่อ้อมไปเก็บเห็ดละโงกหรือเปล่าเช้านี้ แต่ส่วนแอดนะคะ วันนี้ก็ ขึ้นสวนคือเก่านะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนาะ ร้านหยุดงานก็ไม่ได้เอาเหรียญนะคะ ก็เร่งขึ้นไปทำงานก่อน ใจก็อยากจะไปเก็บนะ นี่ใกล้ถึงบ้านแม่ดาแล้วค่ะ เจ้าตูบก็ไม่ย่านรถเลย ทุกคนบีบแต่ก็ยังไม่กระดุกกระดิกเลย เราเป็นรถต้องหลีกหมานะทุกคน หมาไม่หลีกเรา ถึงแล้วนะ ขี่รถมาแป๊บหนึ่งนะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ พุ่นเฮินประดาแต่พุ่นเด้อ วันก่อนก็ขึ้นบ้านผิดนะโดนนู่นหลังสุดท้ายนู่น มีคนอยู่บ้านไหม น่าจะอยู่จะหรอก มันเข้าไปได้บ้านหลังนั้นได้
มีทางนี้ป่ะจ๊ะ
มีคนละหื้นอันนั้นก็หื้นเออเข็ม อันนี้ก็หื้น ป้าดา พอแทนอยากจะเข้าไปบ้านหลังเก่าทุกคน5 สอบ จ้า เอามาให้ก้อนบ่ เห็นว่านั่นเห็นรถมีตันทางเส้นละถอยเห็นมาไว้เฮอเจ้าอยู่พี่
เดี๋ยวจะให้ลูกเก็บ
จ้า
อันเล่าให้เงินไป
อ๋อเราเอายันเรายังละขี้เฮอ
ใช่ ไว้นี่แหละเดี๋ยว
ไว้วางพื้นรถบ่ เออ อ่ะ นี่นะคะ เป็นเลิกข้าวงามอยู่บ่ปีนี้ ข้าวยอด
ไข่อยู่
โอ้ ไข่อยู่เนาะ
ปีกายนี่ก็มันสิบ่ได้ มันเป็นภาค
อ๋อ
กำลังงามเขียวแล้วมันก็แดงไป
แม่น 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 ข้าวเป็นภาค ปีนี้จะรายการอยู่ดอกเนาะ
ปีนี้ก็สิเบิ่งไข่อยู่ดอก
ไปทางเริ่มไปแล้วจักหน่อยเขาไปเก็บเห็ดบ่ละบ่
อันจักตื่นมาว่าเห็น ก็เห็นรถเป็นลูกสาว
อ๋อ แสดงว่ายังมาแตะกรีดยางมื้อเช้านี่บ่
แม่นอยู่มั้ง มาแต่กรีดยางพักกันนอน
แม่นนั่นล่ะ
มื้อนี้ว่าจะขึ้นภู มื้อนี้ไปเบิ่งงัว
โอ้ ไปจอบงูพอดีจอบเห็ดนำ
แม่น แม่น
เห็นเว้า เห็นละงกอ้อ
พอละอันไปเป็นอาทิตย์แต่ว่าท่านขึ้นไปเบิ่ง
อ๋อ เพิ่นเมื่อวานนี้บ่ แต่วานนี้บ่ ป้าดาน่ะ
ว่าเดี๋ยวนี้ว่า
เราเห็นค่อยเอามาเฮืออัน
แม่
เออ เข็ม แม่น เราก็เลยว่า โอ้ มีฮู้จักเนาะ เห็นฉันเจอ เราว่านี่ล่ะ ก็เลย เออ มีเป็นเพื่อนเดียว ค่อยเอาเฮามาเฮือไหมว่ะ มา เออ ปกไว้เส <laughs> ตาเอ้ย นั่นเลยล่ะ ป้าเนาะ ส่วนโคราชแล้วว่าคนขยันแหละ ป้า ดูมะละกอแกกระดกมากเลย ป้าเนาะ ป้าดาแต่แกปลูกอะไรก็ขึ้นได้ คนเลยสะอ่อนสะอ่อนอยู่เล่าน่ะ
นี่มะละกอเตี้ย
ฮะ
มะละกอ
โอ้ อ้าว มาใหญ่เถอะเนาะ โอ้ย ค่อยน่ะ อยากได้อยู่มะละกอพันธุ์เตี้ย แต่ซื้อมัน มันไม่เตี้ยสักที
ว่า
<laughs> ปลูกแล้วมันสูงถึงเป็นลูกน่ะ โอ้ย เขาว่า
อันนี้เป็นลูกแต่พี่ได้ติด
อ๋อ
อันนี้มันสุกแล้วเลยเอาออก
อ๋อ เป็นลูกติดดินเลยบ่
แม่น
อยากได้อยู่ อันเป็นลูกติดดินน่ะ เนาะเฮ้ย คักคักคัก ค่อยแบบซื้อมาแต่ละต้นเขาว่ามะฮุ่งเตะ อ่ะ มันมีเตะจักเถอะ เอามาแล้วปุไปโทมโหมันยังเป็นลูกน่ะนะ บุงแน่นั่นนี่ อันนี้เราก็ อ๋อ พูด ดกมากทุกคน มะละกอแก แต่ โอ้ย ลิ้นจี่ไม่ได้เป็นลูกเนาะปีนี้เนาะ
เป็นน้อยเดียว
เป็นน้อยเดียว เออ คัก ปลูกพริกเราก็นี่เก็บกินอยู่หน้าเฮือนก็พอได้กิน เป็นแต่ขี้ดินบ่ได้เฮ้ย พอเอิ้นน่ะ มะฮุ่งแล้วน่ะ ฮุ่งเตะอีหลีของเขาน่ะ ของเฮาบ่มีเตะ <laughs> ซื้อมาปลูกเขาว่ามะฮุ่งเตะ มันมาปลูกแล้วสูงเสียก่อนยังเป็นมะ นี่มาดูสิ่งนี้นะบ้านแก มาดูถั่วหน้าบ้านแกก็ทุกคน โอ้ นี่แกปลูกอะไรนะ อีตู่นะเนี่ย โอ้ แต่มันเหี่ยวแล้วอันนี้นะ เออ ตรงนี้คือนากูแท้ตรงนี้นะ ดูถั่วแกนะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ของแกเนาะ เป็นของยายเข็มพร เนี่ย คนที่ค่อยมาส่งให้เมื่อวานนี้ โอ้ย ถั่วฝักยาวแกก็ นี่นะคะทุกคน มีสองสามเครือก็ได้เก็บกินแล้วนี่ ลูกยาวใหญ่เลยเนี่ย โอ้ นี่อันนี้ถือว่าปลูกธรรมชาตินะ เพราะว่าแกน่าจะไม่ได้ใส่ยานะนี่ เพราะว่าเห็นมีเพลี้ยอยู่นิดนึง นี่ มันจะมีเพลี้ยนะ อันนี้คือธรรมชาติเลย ไม่ได้ใส่ยงใส่ยาอะไร นี่ทุกคน โอ้ ดกๆ มากเลยนี่ อ๋อ เครือหนึ่ง โอ้ย แกน่าจะเอามาลดหน่อยเนาะ ลดแล้วก็เราก็ทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งค่อยๆ กินอ่ะ นี่เราก็ล้างน้ำให้สะอาด แต่ถ้าก่อนเราจะกินเราก็ใส่ก่อนสักอาทิตย์หนึ่งอะ ประมาณนี้ได้อยู่นะทุกคน นี่ สวนครัวแกนี่นะเนี่ยของยายเข็มพรนะ ของน้องสาวแกนะทุกคน นี่คนขยันมีพริกมีมะละกอมีมะเขือมีหมดเลยนะ อยู่บ้านเราขยันไม่อดตายนะทุกคน ดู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  อ๋อ อันนี้แห้งงามคักนี่ นี่กำลังเป็นดอกก็ได้ มีหลายรุ่นเลย โอ้ย ตอนนี้ ตาแถนสตาร์ทรถรอแล้วนะทุกคน ไปกัน ไปเก็บเห็ดกันแล้วทุกคน นี่ นี่มาดูของเรากับของเขาเนาะทุกคน ของเราถูมไอ้สูงจนยื่นมือไม่ถึงแล้วเนี่ย ของเขาเป็นลูกตั้งแต่ดิน โอ้ นี่นะ เริ่มลามเครือแล้ว เนี่ย เอาไม้มาใส่มันก็กำลังลามนะคะ ถั่วไอ้บวบ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้แกงใส่หน่อไม้ไร่ แกงใส่หน่อไม้ไร่ แกงใส่อะไร เขียดใส่อะไรประมาณนั้นนะ ช่วงหน้าหนาวนะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะทุกคน